สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาพระกุจับจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ก็มา รีวิวนะครับ ผานเจ็ดนะครับ ผานเจ็ด ที ที นะครับ ที ที First นะครับ ผานเจ็ดตัวนี้นะครับ ใบเต็มนะครับ ใบเต็มใบใหญ่นะครับ ปล้องเล็กนะครับโครงสร้างสวย นะครับ ใบถือว่าเต็มนะครับ ใบนี้ถือว่าเต็มเลยนะครับ ใบกระท้ายเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ผานพวกนี้นะครับ เป็นของ ที ที First นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ใบเต็มโครงสร้างสวยนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ เกินระยะทางคิดค่าระยะทางตามจริงนะครับ นะครับ อยู่ อำเภอกุดจับนะครับ ร้านตั้งอยู่เส้นถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ ออกจาก ตัวอำเภอไฟแดงกุดจับมาประมาณ สอง กิโลนะครับ ติดกับปั๊มบางจากนะครับ เลยปั๊มบางจากมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เพจ Facebook นะครับ ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ แล้วก็ช่อง YouTube ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ